หน่วยที่ 7 เทคโนโลยีเก็บข้อมูล Block Chain รายวิชาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในอาชีพ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 7 นี้จะประกอบด้วย ความหมายของเทคโนโลยี Block Chain วิวัฒนาการเทคโนโลยี Block Chain ความสำคัญของเทคโนโลยี Block Chain คุณสมบัติของเทคโนโลยี Block Chain องค์ประกอบของเทคโนโลยี Block Chain ลักษณะการทำงานของ เทคโนโลยี Block Chain ข้อดีของเทคโนโลยี Block Chain การใช้เทคโนโลยี Block Chain ไปใช้ในงานด้านอุตสาหกรรม การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Block Chain ความหมายของเทคโนโลยี Block Chain เทคโนโลยี Block Chain เป็นกลไกฐานข้อมูลขั้นสูง ที่เปิดรับการแบ่งปันข้อมูลที่โปร่งใส ภายในเครือข่ายธุรกิจ โดยฐานข้อมูล Block Chain จะจัดเก็บข้อมูลในบล็อกที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ วิวัฒนาการเทคโนโลยี Block Chain เทคโนโลยี Block Chain มีต้นกำเนิดมาจากช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 เมื่อนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชื่อราล์ฟ เมอร์เคิล จดสิทธิบัตรต้นไม้ฮัชหรือต้นไม้เมอร์เคิล โดยต้นไม้เหล่านี้เป็นโครงสร้างวิทยาการคอมพิวเตอร์ สำหรับการจัดเก็บข้อมูลด้วยการเชื่อมโยงบล็อก โดยใช้การเข้ารหัส อันนี้เป็นภาพของราล์ฟ เมอร์เคิลผู้คิดค้น เทคโนโลยี Block Chain ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 ทางด้าน ของสจวต ไฮเบอร์และ บิล สกอต สตอเมตาใช้ต้นไม้เมอร์เคิลเพื่อใช้ระบบที่ไม่สามารถดัดแปลงแก้ไข การประทับเวลาของเอกสารได้ ซึ่งถือเป็นกรณีตัวอย่างแรกในประวัติศาสตร์ของ Block Chain โดยเทคโนโลยียังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง 3 ยุค ดังต่อไปนี้ก็จะมี Block Chain 1.0 ก็จะเป็นเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency แล้วก็จะมีช่วง Block Chain 2.0 ก็จะเป็นเรื่องของสกุลเงินดิจิตอล แล้วก็ Block Chain 3.0 ก็จะเป็นเรื่องของ DLT และ COTI ความสำคัญของเทคโนโลยี Block Chain เทคโนโลยีฐานข้อมูลแบบดั้งเดิม มีอุปสรรคหลายประการสำหรับการบันทึกธุรกรรมทางการเงิน ตัวอย่างเช่นให้ลองพิจารณาถึงการขายทรัพย์สินเมื่อแลกเปลี่ยนเงินแล้ว ก็จะมีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อ โดยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายต่างสามารถบันทึกธุรกรรมทางการเงินได้ แต่ไม่มีแหล่งที่มาใดที่เชื่อถือได้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้น บุคคลที่ 3 ที่เชื่อถือได้จึงต้องดูแล และตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรม การมีอยู่ของผู้มีอำนาจส่วนกลางนี้ไม่เพียงแต่ทำให้การทำธุรกรรมซับซ้อน แต่ยังสร้างจุดเดียวที่สามารถถูกโจมตีได้ง่ายอีกด้วย ซึ่งหากฐานข้อมูลส่วนกลางถูกบุกรุก ทั้งสองฝ่ายอาจจะประสบกับปัญหาได้ องค์ประกอบของเทคโนโลยี Block Chain ก็จะมีอยู่ 4 ส่วนหลักสำคัญก็คือตัวบล็อก ตัว chain ตัว validation ตัว consensus บล็อกก็คือกล่องเก็บข้อมูล หรือ chain ก็คือการนำกล่องมาผูกเข้าด้วยกันนะ consensus ก็คือการตกลงร่วมกัน validation ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบ ลักษณะการทำงานของเทคโนโลยี Block Chain 1. บันทึกธุรกรรม ขั้นตอนที่ 2 รับฉันทามติ ขั้นตอนที่ 3 เชื่อมโยงบล็อก ขั้นตอนที่ 4 แบ่งปันบัญชีแยกประเภท การใช้เทคโนโลยี Block Chain ด้านอุตสาหกรรม 1. บริการด้านการเงิน 2. การใช้สัญญาอัจฉริยะ Smart Contracts การประยุกต์ใช้ในเรื่องของการพิสูจน์ตัวตนแบบดิจิทัลหรือ Digital ID แล้วก็ตัว Blockchain Internet of Things หรือตัว IoT การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Block Chain สำหรับการใช้ในองค์กรที่มีการใช้ระบบ ERP สามารถนำ Block Chain มาใช้เพื่อช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงิน การติดตามการซื้อ และจัดส่งผลิตภัณฑ์ การดูแลลูกค้า ให้โปร่งใสและน่าเชื่อถือจนลดข้อพิพาท เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า และสามารถติดตามข้อมูลและใช้สำหรับการอ้างอิงได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์ใด นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างการนำ Block Chain ไปใช้ในงานจริงในปัจจุบันแล้ว เช่นงานด้านธุรกรรมสัญญา เช่นการเงินโดยสามารถใช้งานแทนเอกสารในรูปแบบเดิมๆได้เลย ปลอดภัยและลดค่าใช้จ่าย และในอุตสาหกรรมประกันภัย Block Chain จะเข้ามาช่วยเพิ่มความโปร่งใสและป้องกันปัญหาการทุจริตในวงการประกันภัย 2. งานในธุรกิจที่ต้องการความโปร่งใสเช่นการบริจาคเงินให้กับองค์กรหรือบุคคลต่างๆทำให้ทราบข้อมูลการบริจาคเงินตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางและลดค่าใช้จ่าย 3. งานติดตามสินค้าต่างๆเช่นการติดตามเส้นทางขนส่งของอาหารสด ตั้งแต่วัตถุดิบออกจากฟาร์มไปสู่ลูกค้ากำหนดวันหมดอายุการสืบสวนปัญหาต่างๆ 4. งานที่ต้องการความปลอดภัยสูงเช่นโตโยต้าได้นำ Block Chain มาพัฒนาการเก็บข้อมูลที่ได้จากการ ผู้ผลิตรถยนต์และผู้ใช้งานรถยนต์กว่าพันล้าน ข้อมูลมาวิเคราะห์และปรับปรุงความปลอดภัยของเทคโนโลยีไร้คนขับให้มีประสิทธิภาพ งานสำรองข้อมูลย้อนหลังให้มั่นใจว่าจะไม่ถูกทำลายหรือไม่ถูกเปลี่ยนแปลงสามารถใช้ Block Chain ในการบันทึกข้อมูลที่ต้องการสำรองเอาไว้ได้ หรือบริการการจัดเก็บเอกสารสำหรับใช้ทำสัญญาโดยเฉพาะ 6 งานที่มีลิขสิทธิ์เช่น Music Blockchain นะได้สร้างแพลตฟอร์มชื่อสตรีมมิ่ง ชื่อว่า PeerTrack นะที่ผู้ฟังสามารถจ่ายเงินโดยตรงไปยังศิลปินได้ นอกจากจะช่วยเรื่องลิขสิทธิ์แล้วยังช่วยตัดคนกลางออกไปทำให้ศิลปินได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น ส่วนด้านการแพทย์ใช้ Block Chain ใช้เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข้ามหน่วยงานและแพลตฟอร์มที่ต่างกันได้ เพิ่มความถูกต้องแม่นยำในการนำข้อมูลมาวินิจฉัยและรักษาโรคแทนการเช็คแฟ้มประวัติคนไข้หรือโทรศัพท์ไปขอข้อมูลผู้ป่วย จบหน่วยที่ 7 เทคโนโลยีเก็บข้อมูลหรือ Block Chain ในรายวิชาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในงานอาชีพ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยและก็ ฝึกปฏิบัติในใบงานนะครับ